ตัวนี้เป็นสว่านแบตอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดจับถนัดมือนะครับ เอาไว้ขันน็อตขันสกรูหรือว่าเจาะไม้เจาะเหล็กได้นะครับ มีโหมดสว่านนะครับ มีค่า torque ให้ถึง 18 นะครับ แล้วก็เราจะเจาะอะไรก็ปรับค่า torque เอาได้เลยนะครับ ถ้าจะเอาแบบสว่านก็หมุนมาตรงที่สว่านนะครับ ตัวนี้มีไฟ LED ส่องตรงนี้แล้วด้วยนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้ครับ แบตไลลิเธียมไลออนนะครับ 28 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แรงมากครับตัวนี้แรงกำลังดีนะครับ ปรับระดับความแรงได้ถึง 2 ระดับนะครับ ตัวนี้นี่ slow หน่อยนะครับ เบอร์ 2 ก็แรงเลยนะครับ พร้อมของแถมอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับครบครันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมของแถมแถมแบตให้ 2 ก้อนนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบบแท่นชาร์จนะครับ แถมไขควง แถมดอกสว่านนะครับ แถมข้องอ แถมเยอะนะครับ ชุดนี้นะครับ วันนี้เราเอามาเซลล์นะครับ ราคาแบบไม่แพงเลยนะครับ ตัวเนี้ยปกติทั่วไปเนี่ยมีพันกว่าบาทแน่นอนนะครับ วันนี้เราเอามาเซลล์นะครับลด 50% นะครับ ได้เลยนะครับ มีสินค้าไม่เยอะนะครับ มีแค่ประมาณ 200-300 ตัวนะครับ เหลือเพียงแค่ 800 ไม่ขายครับ 700 ไม่ขายครับ 650 ไม่ขายครับ เอาไปเพียงแค่ 620 บาทพอครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ 620 บาทนะครับ